สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ สืบเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ ก็ได้อัพคลิปการวิเคราะห์ไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมกันในส่วนของ ระบบเทรดนะครับ ที่เราติดค้างกันไว้คราวที่แล้วนะครับ ก็คือ อ่าเป็น London Breakout นะครับ ก็เป็นระบบที่ มีมานานแล้วล่ะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้คิดค้นเองนะครับ เพียงแต่ว่าเอามาปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ ลองมานั่งวิเคราะห์ดูว่า เราควรจะใช้แบบไหนดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับกลยุทธ์เทรดนะครับ ซึ่งผมได้ backtest มาให้แล้วนะครับ หนึ่งร้อย ออเดอร์นะครับ หรือว่า หนึ่งร้อย ครั้งในการเทรด หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ย หรือว่าเพื่อนๆถ้าอยากนำไป backtest เองนะครับ ไปดูย้อนหลังเองก็ได้นะครับ แต่ว่า ระบบเนี้ย ผม ทำการ test มาแล้วเนี่ย หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ win rate จะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ยเป็นการ backtest แบบ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ซึ่งในการเทรดจริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะได้มากกว่า หนึ่งต่อหนึ่ง ด้วยซ้ำนะครับ หนึ่งต่อสอง ถึง หนึ่งต่อสาม เลยนะครับ แต่ผม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างง่ายนะครับ ก็เลยใช้ หนึ่งต่อหนึ่ง ดูนะครับ เพราะว่า ด้วยตัวระบบแล้วเนี่ย มองดูแล้วค่อนข้างจะโอเคนะครับ ใน หนึ่งต่อหนึ่ง จะเห็นว่าในส่วนของ win นะครับ เรา win เจ็ดไม้ติดเลยนะครับ ในช่วงเทรนแรงๆนะครับ แล้วก็ loss เนี่ย สี่ไม้นะครับ สี่ครั้งนะครับ ก็โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย จะมีในช่วงบางครั้งที่เป็น sideway เนี่ย เราจะแพ้ค่อนข้างบ่อยนะครับ นี่คือข้อเสียของระบบนะครับ แต่ในส่วนของเทรนนะครับ ถ้ากราฟเนี่ยวิ่งเป็นเทรนเนี่ย เราสามารถ take ได้ยาวๆเลยนะครับ ในตัวของระบบเนี่ยเรา ส่วนตัวผมเนี่ยก็มีหลายระบบนะครับ คือถ้าเราได้มีการ backtest เองแล้วทำระบบเองแล้วคิดระบบเองเนี่ย เราจะรู้ว่า ระบบตัวไหนเนี่ย เขาเหมาะกับสภาวะตลาดแบบไหนนะครับ จะทำให้เราหยิบ ตัวนั้นมาใช้ได้ในสกุลเงินหรือว่า ในตลาดช่วงนั้นนะครับ เช่น เราดูแล้วว่าช่วงนี้เทรนดี เราจะใช้ตัวนี้เทรด win rate จะสูงนะครับ แล้วก็สลับไปใช้ตัวนั้น เอ้ย ช่วงนี้ sideway นะ คู่เงินนี้ sideway วันนี้ sideway อ่า สัปดาห์ที่ผ่านมา sideway เราควรจะใช้ระบบหยิบระบบตัวเนี้ย มาใช้เทรดนะครับ ก็แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า ถ้าใครมีระบบที่สามารถเทรดได้ทั้ง เทรนทั้ง sideway นั่นก็ดีไปนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าถ้าใคร มีหลายตัวแล้วก็ทำแบบผมแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะมาเข้าระบบกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ คอมเมนต์ด้วยนะครับ ใครมีแนวคิดหรือว่ามี อะไรสามารถแชร์ได้นะ เฮ้ย มันใช้ไม่ได้นะ เฮ้ย มันหนีนะ เฮ้ย มันประมาณนี้นะ อะไรเงี้ยนะครับ แต่ก่อนอื่นขอ ขอให้ได้ลองก่อนนะครับ ให้ทุกท่านได้ลองก่อนว่า มันเป็นยังไงนะครับ โอเค โดย โดยระบบเนี่ย ตัวระบบเนี่ย เราจะเริ่ม mark นะครับ เวลาเนี่ย ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องรู้ session หรือว่า ช่วงตลาดเปิดปิดของแต่ละตลาดก่อนนะครับ ซึ่งเราจะเทรด เฉพาะเป็น London Break นะครับ ก็คือในคู่ จี บี พี นะครับ จดนะครับ ผมไม่ได้ทำสไลด์ไว้นะครับ โดนสดเลยนะฮะ ในคู่ จี บี พี นะครับ จี บี พี จี บี พี เราจะเทรด จี บี พี เป็นหลักนะครับ จี บี พี เป็นหลักนะครับ นะ ผมโน้ตให้ตรงนี้แล้วกัน จี บี พี นะครับ คู่ที่เราเทรด โดยเราจะ set set time นะครับ at ก็ เราจะเริ่มนะครับ ถ้าเป็นในในนี้นะฮะ เราจะเริ่มที่ ศูนย์สาม ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งสองจุดศูนย์ศูนย์ เอ้ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ๋อ เป็นเก้านะครับ ขออภัยครับ เก้า จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ นั่นคือเวลาที่เราจะ เริ่ม mark นะครับ โดยเราจะ mark high mark low นะครับ นี่นะครับ คือเราจะตีกล่อง high low ในเวลา สามถึงเก้า นะครับ ก็คือ ณ ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าปุ๊บ นี่คือ สาม นะครับ นี่คือเก้า ปึ๊บนะครับ นี่คือช่วงเวลาถูกไหมครับ ช่วงเวลาสามถึงเก้า อ่า สามถึงเก้า ก็คือมันจะประมาณตั้งแต่ หกโมงนะครับ จนถึงประมาณบ่ายโมงนะครับ คือเราจะ ตีเวลาช่วงนี้เป็นช่วงที่ตลาดเนี่ย จะเริ่มวิ่งนะครับ ก็คือนี่ ตีไฮตีโลเลยนะครับ ของช่วงเวลานี้ ตีเผื่อไว้เลย ปัง นี้นะครับ นี่ โดยเราจะ เซต ระบบก็คือ pending sell stop at high อ่า at low นะครับ นี่นะครับ Buy stop at high นะครับ อ่า แล้ว เอส แอล ล่ะ เอส แอล ก็จะเป็นหนึ่ง เซตตรงนี้นะครับ ถ้าเรา pending sell stop ตรงนี้ ที่ low เราจะ stop loss ที่ high pending stop loss ที่ high เราจะ อ่า pending buy stop ที่ high เราจะ stop loss ที่ low นะครับ ที พี ก็จะหนึ่งต่อหนึ่งถึง สองนะครับ โดยที่เราสามารถ อ่า บล็อกเองอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเป็น อ่า หรือเราจะใช้เป็น Fibonacci นะครับ มาเซตค่าก็ได้นะครับ Fibonacci เซตค่าเอาก็ได้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมได้ indicator มานะครับ จาก กลุ่ม ใน Forex Factory นะครับ แต่ว่าผมจำขออภัยนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าฟอรัมชื่อว่าอะไรนะครับ คือผมได้มานานแล้วแหละ ซึ่งเขาเขาเขียนไว้ดีมากนะครับ ผม จำไม่ได้จริงๆนะ ขออภัยด้วย คือไม่ได้ให้เครดิตเขา แต่ผม ผมได้ indicator อ่า ขออภัย indicator มาจาก ในนั้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้เนี่ย สามารถ inbox มาที่เพจได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่ง indicator ให้นะครับ ทยอยส่งให้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าถ้าราคามันเบรกลงไปแล้วเนี่ย นี่หนึ่งต่อหนึ่งถึงนะครับ ยังไงก็ถึง อ่า เดี๋ยวผมจะทำสรุปให้ ตอนนี้ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ อ่า นี่คือระบบนะครับ เอาผมอาจจะเซตผิดที่สองนะครับ สองถึง สองถึงแปดหรอ อ่า สองถึงแปดก็ได้นะครับ สองถึงแปด โอเค นี่นะครับ เราจะเห็นว่าอันนี้คือระบบนะครับ เมื่อเราถึงเวลาปุ๊บเนี่ย เขาจะตีให้เลย คือเมื่อกี้ผมบอกในกรณีที่เราอยู่ข้างนอก เราไม่ได้ใช้คอม เราสามารถตีในโทรศัพท์ ขีดในโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครเปิดไว้ทิ้งไว้ แล้วก็เนี่ย เราก็มาดูนะครับ มาดูแล้วเราก็ pending ได้เลยนะ pending แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลย เขาอาจจะไปถึงหนึ่งต่อหนึ่ง หรืออาจจะไปถึงหนึ่งต่อสองก็ได้นะครับ แล้วแต่ตลาดจะให้ ซึ่งแล้วแต่ใครจะไป เอ็ม เอ็ม นะครับ อาจจะ buy ตรงนี้ สองไม้ ที พี หนึ่ง ตรงนี้ หรือว่า ที พี ขึ้นไปอีกหนึ่งตรงนี้ ก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ stop loss เออไม่ใช่ buy stop ติดขึ้นไป อ่า ซึ่งบางทีตลาดมันก็จะเห็นนะครับว่าพอพุ่งขึ้นไปแล้วเนี่ย ผมแนะนำนะครับว่าถ้าขึ้นไปได้สักครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย เท่าที่ผม back test มาเนี่ย ครึ่งขึ้นไปครึ่งหนึ่งแล้วปุ๊บ ให้คุณเลื่อน stop loss มา break even เลยนะครับ คือ stop loss มากันทุนนะครับ จะทำให้เราไม่เสียไม้นั้นไปนะครับ เวลาราคาเหวี่ยงกลับลงมาเนี่ย ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ถ้ามันเหวี่ยงกลับลงมาแล้วมันกลับขึ้นไปนะครับ คือเรา เอ็ม เอ็ม ไว้แล้วนะครับ หรือ หรือสมมุติว่าเรา pending ไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ราคาขึ้นมาปุ๊บ เราเลื่อน stop loss จากเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาครึ่งหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะเสียน้อยลง อ่า เวลา take profit เรา take profit ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นไง อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ คือมัน มันเราสามารถพลิกแพลงได้หลายอย่างนะครับ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องฟิกทุกๆอย่างนะครับ พอเรามีความรู้มากขึ้น เราสามารถดัดแปลงอะไรหลายๆอย่างเองได้นะครับ เพื่อให้มันทดสอบแล้วไปในสภาวะ ในความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นะครับ คือมัน มันสนุกตรงนี้นะครับ ในการเทรด เรา เราไม่ได้ว่ากดปุ๊บเสียปั๊บอะไรเงี้ยแบบนั้น เป็นไม่ต่างจากบาคาร่านะครับ คือถ้าเรามี เอ็ม เอ็ม นะครับ เห็นไหม เราชนะหนึ่ง เราแพ้หนึ่ง เราชนะสอง ชนะสาม ชนะสี่ อ่ะ ถ้ามันไปแล้ว เราเห็นแล้วว่าเรามีกำไรเพิ่มขึ้น เราก็เลื่อนมากันทำให้ความเสี่ยงเราน้อยลง เราสามารถปรับแต่งตรงนี้ได้นะครับ มัน โฟลว์ นะครับ ในส่วนของการเทรดนะ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย ขึ้นไปเราไม่ได้ ลงมาก็โดนกิน อันนี้คือข้อเสียนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ออเดอร์ใดออเดอร์หนึ่งแล้วเนี่ย เราควรจะออกไปเลยก็ได้ หรือใครอยากเสี่ยงก็ปล่อยกิน ถ้ามันลงมา เราร่วงเราก็ได้อีกทางหนึ่ง แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะปล่อยมันปุ๊บ พอมัน break block ลงไปเนี่ย มันจะขึ้นมา retest แล้วก็ไป sell ต่อแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวจดกันอีกหน่อยนะครับ ก็คือถ้ากล่องเนี่ย กล่องเนี่ย เท่าที่ผมดูเนี่ย กล่องเนี่ย ถ้ามันน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ถ้ามันน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดเนี่ย มันมีโอกาสที่จะ fail สูงนะครับ เพราะว่ายิ่งกล่องมันน้อยถูกไหมครับ ราคาเนี่ย พอถึงเวลาแล้วเนี่ย เขาจะขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ลงมาแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันแคบถูกไหมครับ แต่ว่าถ้ากล่องกว้างนิดนึงเนี่ย การที่ราคาเขาจะเหวี่ยงเนี่ย มีโอกาสต่ำนะครับ มีโอกาสต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรที่จะดูด้วยนะครับ ไซส์ของบล็อกนะครับ ยิ่งไซส์ใหญ่เนี่ย โอกาสยิ่งน้อยนะครับ สักประมาณ สองร้อย ถึงประมาณ สามถึงสี่ร้อย เนี่ยกำลังดีนะครับ เท่าที่ผมไล่ไล่ดูมานะ ซึ่งเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเขาไม่ได้หนึ่งต่อหนึ่งเสมอไปนะครับ เห็นไหม ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยมันขึ้นไปถึงหนึ่งต่อสองนะครับ เนี่ยอาจจะไม่โดนก็ได้เนี่ย อันนี้หนึ่งต่อหนึ่ง อ่ะ อันนี้หนึ่งต่อสองนะครับ เกือบถึงหนึ่งต่อสามด้วยซ้ำ เห็นไหมครับ คือถ้ามันเป็นช่วงเทรนดีๆเนี่ย เราสามารถ follow ได้นะครับ เนี่ย win นะครับ win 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 นะครับ เห็นไหม ติดกันเยอะนะครับ แพ้ก็อาจจะมีบ้าง เนี่ย อันเนี้ยแพ้ ใช่ไหมครับ แพ้ อันเนี้ยเกือบแพ้ ก็ขึ้นไป ถึงหนึ่งต่อหนึ่งแล้วแหละ ถึงก่อนแล้วค่อยตกลงมานะครับ นี่ก็ลงมา นี่ลงมา นี่ขึ้นไปนะครับ เนี่ย ระบบนี้จะเป็นระบบง่ายๆนะครับ เนี่ย สองร้อย สองร้อยแคบเนี่ย มันก็ถึง ที พี วาย เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไหนล่ะที่ผมอยากจะให้ดู หาไม่เจอนะครับ ตอนแบ็คเนี่ยเจอนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เราก็ หาได้นะครับ เนี่ย สองร้อยห้าสิบ มันแคบไปใช่ไหมครับ มันเหวี่ยงได้นะครับ เนี่ย สามร้อยห้าแปดสิบ ปุ๊บลงมา take profit ไป ไม่ใช่ว่ากว้างๆแล้วจะไม่โดนนะ มันก็มีบ้างนะครับ ในช่วง sideway เราสามารถไปดูใน day ได้นะครับ เราดู day เนี่ย อุ้ย มองไม่เห็นเลย เราจะเห็นว่าช่วงนี้มันเป็นเทรนเนี่ย แบบเทรนเทรนเนี่ย เราจะได้ เห็นไหมครับ แบบนี้เรากิน กินสบายนะครับ กินสบาย อันนี้เป็นระบบระบบหนึ่งเห็นไหมครับ แปดร้อยเนี่ยมันกว้างมากนะครับ ถ้าช่วงเช้ามันวิ่งไปแล้ว แปดร้อยเนี่ย ช่วงบ่ายมันยังไงมันก็อยู่ในเนี้ยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ช่วง sideway ถ้าเราดูออกนะครับ เราไปดูใน time frame อ่า สมมุติว่าผมเราอาจจะดู day หรือ เอช โฟร์ ก็ได้นะ เราดู เอช โฟร์ เฮ้ย เนี่ย เป็นช่วงแบบเนี้ย เราอาจจะเลิกงดใช้นะครับ พอเริ่มมีการฉีกตัวนะครับ แบบนี้เราอาจจะเริ่มใช้ อ่า อาจจะมาเริ่มใช้ตรงนี้ เรามาเริ่มใช้ตรงนี้ เริ่มใช้ตรงนี้ ถูกไหมครับ อ่า ตรงนี้เราก็มาเริ่มใช้ แบบนี้ก็ได้นะครับ คือมันมีวิธีเล่น วิธีใช้ที่หลากหลายนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ลองดูกัน อ่า ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ ช่วงที่เราใช้ มันก็ ไอช่วงนั้นไซด์เวย์เปล่าวะ โอ้ย เนี่ยครับ ช่วงที่มันฉีกนะครับ ช่วงที่กราฟฉีกตัวออกมานะครับ เราจะเห็นว่า ราคามันวิ่งดีมากนะครับ วิ่งดีมาก ตอนนี้คือเป็นช่วง pullback ใน เอช โฟร์ นะครับจำได้ไหมครับ pullback ขึ้นมาที่ผมไม่ตี pullback ปุ๊บ พอราคาเริ่มทิ้งอ่ะ เราก็จะได้ช่วงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใน ก็สามารถนำไปใช้กันได้นะครับ เป็นระบบที่ไม่ต้องเฝ้านะครับ เราอาจจะแยกเป็นส่วนของเขานะครับ คือ ค่อนข้างที่จะใช้ดีนะครับ เราแยกมาเป็นพอร์ตเลย เป็นพอร์ตเนี้ย เราจะใช้ระบบนี้ระบบเดียว เป็น cash flow รายวัน รายปี รายเดือนก็ได้นะครับ คือเราจะ run แบบเนี้ย โดยที่เราไม่สนใจว่ามันจะ ครบปี ครบเดือนเมื่อไหร่นะครับ ปล่อยให้มันขึ้นไปนะครับ คือผม ใช้มาเนี่ย ผมใช้จริงๆนะครับ ระบบเนี้ย แต่ว่าผมไม่ได้เก็บ stat ไว้นะครับ คือ ถ้าเราเข้าเนี่ย เราสามารถบริหารได้หลายจุด อย่างส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะ เข้าทั้งสองจุด แต่ว่าเข้าหลายออเดอร์นะครับ ก็ ลองไป เอ็ม เอ็ม กันดูนะครับ หรือว่าถ้าใคร อยากรู้ลึกเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมา มาลงลึกกันใน ใน ใน ในคลาสนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ประมาณนี้อยากให้ไม่อยากให้มันยาวนะครับ คือตัวระบบเนี่ยเขามีประมาณนี้แหละนะครับ ก็อยากให้ลองไปใช้กันดูนะครับ ซึ่งผมใช้แล้วเนี่ยมันก็โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันอีกครั้งนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ คอมเมนต์ เพื่อที่จะให้ผมปรับปรุงแก้ไขอะไร นะครับ ผมอยาก จะทำให้มันเป็น คลิปที่ดีนะครับ ที่แบบ ค่อนข้างจะนำสามารถให้ประโยชน์ แล้วก็ให้ความรู้ได้จริงๆนะครับ ไม่อยากทำแบบพอเสร็จๆไปนะครับ คือ เผื่อวันหน้า มีใคร มาเรียน มาดูเนี่ย เขาจะได้ได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นการแชร์แบบ ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรจริงๆนะครับ แล้วก็อ่ะ สุดท้ายนะครับ ก็ขอฝาก เป็นคอร์ส basic นะครับ แล้วก็ Advanced นะครับ แต่ Advanced เนี่ยยัง ยังไม่ได้เปิดรับอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่า basic เนี่ย ผมเปิดให้เริ่มเข้ากลุ่มกันได้แล้วนะครับ คือเป็นกลุ่มสอนฟรี แต่ว่า ยัง มีกำหนดการสอนเนี่ยคือเดือนหน้านะครับ แต่ว่าสามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มกันก่อนได้นะครับ โดยผมจะสอนเนื้อหาเป็น basic ปูพื้นฐานกันก่อน ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ โดย ไม่ ได้ให้มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าทุกๆคนเนี่ยอยากเป็นสปอนเซอร์หรืออยากเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยก็สามารถ สมัคร ต่อใต้ อ่า ลิงก์ ไอ บี ของผมได้นะครับ เพราะว่า ก็ผมไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรนะครับ คือผมอยากจะได้ เครือลูกค้าเนี่ย เพื่อที่จะไป ต่อรองกับทางโบรกเกอร์นะครับ อาจจะขอโบนัสให้ อาจจะขอเป็น rebate อาจจะได้เยอะได้มากก็แล้วแต่จำนวนลูกค้าอะไรเงี้ยนะครับ คือ โดยส่วนตัวผมก็เทรดเอง อยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าได้ค่า rebate จาก ทุกคนเนี่ย เอาค่า เขาเรียกว่าอะไร อ๋อ ค่าหลอตนะครับ มันก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ คือบางคน กดแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ มันตีเป็นต่อหลอตเนี่ย ก็แค่ นิดๆหน่อยๆนะครับ คือ ผมอยากอธิบายไว้ว่า คือเนี่ยบางคนก็มาแบบ โจมตีนะครับ ว่าทำไมต้องทำ ไอ บี อะไรอย่างเงี้ย คือ ทุกคนถ้า ไม่ต่อ คนที่เป็น ไอ บี ใช่ไหมครับ ยังไงโบรกเกอร์เขาก็ได้ในส่วนนั้นอยู่ดีนะครับ คือผม ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรนะครับ คือ ไอ บี ที่ไม่ดีก็มีนะครับ คือเท่าที่ผม เคยเจอมา คือเขา Mark Space นะครับ คือก็คือ Make up Space นะครับ คือเป็นการแต่งให้ Space เนี่ยเพิ่มขึ้นสูงขึ้น คือ ไอเนี่ยคือ ไอ บี ไม่ดีนะครับ ก็ไม่อยากให้ทุกคน ตีความว่าทุกคนจะไม่ดีนะครับ ถ้าเจอเคยเจอแบบไม่ดีมา ผมก็จริงใจนะครับ ไม่ได้ จะ อะไรนะครับ คือ สมัครแล้วไม่ไม่เติมเงินก็ได้ ผมไม่ว่าอะไรนะครับ ก็ถ้าใคร อยากจะช่วยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า ก็แล้วแต่ทุกๆคนนะครับ แต่ว่านี่คือกลุ่มฟรีจริงๆนะครับ กลุ่มฟรีจริงๆ ส่วน Advance เนี่ย ผมก็จะคิดเงินไปเลย ไม่ต้องต่อ ไอ บี อะไรเลย อ่า ก็จะเป็นเนื้อหาที่ ลึกไปเลยนะครับ ซึ่งอยากให้ทุกๆคนเรียน basic ก่อนนะครับ ใครจะเรียน Advance เนี่ย ผมจะให้เรียน basic ในแบบฉบับของ ของผมก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย ไม่ได้บอกว่าเรียนกับที่อื่นไม่ดีนะครับ คือเรียนกับที่อื่นมาความรู้มันจะเป็น แบบอื่นใช่ไหมครับ แล้วพอนำมาใช้กับของผมเนี่ย บางทีอาจจะติด เขาเรียกว่าติด ความคิดเดิมๆ ติดมุมมองเดิมๆมาจากแบบนั้นนะครับ ว่า เอ้ย พี่ตีแบบนี้ผิด พี่ มองกราฟแบบนั้นไม่ถูกนะ ผมว่าแบบนี้ไม่ใช่อะไรเงี้ย คือผมอยากให้มองเป็นแบบของ ของผมนะครับ ถ้าสมมติว่าจะมาเทรดในระบบแบบผมนะครับ ซึ่งมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ในตลาดนี้มันมีแต่ ได้หรือเสียนะครับ กำไรหรือขาดทุนมีแค่นี้นะครับ ผมอาจจะมองอีกแบบ อีก สำนักหนึ่งเขาอาจจะมองอีกแบบ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ค่าถ้าอยู่รอดในตลาดได้ก็คือจบนะครับ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับ กำไรจะมากจะน้อยขอแค่ อยู่ได้ไม่ขาดทุนก็คือ ก็คือที่สุดแล้วนะครับของ ของการลงทุนนะครับ โอเค ก็อยากฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณ ทุกๆคนที่ให้ความสนใจแล้วก็เข้ามารับชมใน ช่องของผมนะครับ อย่าลืม ฝาก แฟนเพจด้วยนะครับ Farmer Forex Trader นะครับ เทรดสบายสบายสไตล์ชาวสวนนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณครับ